ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel พร้อมโดยนุ่มบามคนเดิมพ่อทองแหล่คนเดิมแล้วก็ป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับ มื้อนี้มานำกันสี่ช่องนะครับ เพื่อมาตามต่อขอโชคลาภนะครับที่ดอนปู่ตานะครับท่านผู้ชม ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไป พอทีมงานนำกันนะครับ เพิ่งลงจากรถมานะครับ ครับ สวัสดีครับนุ่มบาม
สวัสดีครับผมเอาไหม
ครับครับสวัสดีครับป้าต่อย
ตาต่อ
กัดยุงกัด
ครับ
เนี่ย
ยุงกัดยุงกัดก่อน
พ่อทองแหล่ ฮะ
ดอนปูตา
อืม
ต้อง
เตรียมเนื้อไหวเนื้อหยังมา
ไป
เตรียมแล้ว
เดี๋ยวไป
เตรียมมาแล้วครับ ไป
ยังไม่
นะครับ
ดูตาไป
ไอ้ นี่ที่เลขถ้วยแก้วเข่าเต็มๆเนาะพอท้องแลเนาะ เคยเข่าคักเลย
มาด้วยมา
บ่ได้มาโดนหรอ
มา
โอ
โดนโดนมาห้นึ่งแห่งขัดเพิ่นหนึ่งสิเข้าสามตัวตัว
เออ
เออโดนมากค่ะ
เออโดนโดนมานี่เพิ่นเพิ่นหนึ่งให้เข้าสามตัวนี่ครับท่านผู้ชม จ้า
อืมคือหกคักแต่ แสดงว่า บ่ใครมีคนมานะครับท่านผู้ชม
โอ้มีมีอยู่บนมาเลี้ยงข้าวหมากคำพูดอยู่
หืม
เหม็นยังล่ะ
ใส่
เด็กกินนี่
เฮ้ยอยู่ใส่
เอ้า
ลูกทางนี่
เห็นหยัง
เหม็นหยัง
เด็กกินเด็กกินอ่า
อัน
แบบไหน
ทำไหม
เดี๋ยว ของเจ้าทรยศเจ้าของบ่
บ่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 อันนี้อันนี้เด็กกินหนี กินหนีลูกห่างอีนี่เด็กกินหนี
อยู่ที่นี่
ขึ้นขึ้นหินดังได้ป่ะนี่
เอาน่ะ
อืม
ท่านผู้ชมกินนะท่านผู้ชม
เออ
เมื่อกี้เมื่อกี้ได้กิน
ถ้าว่าเอาเอาได้กินถูกอาม
นี่ฮะ
ว่าได้จุดธูปเด้
นี่มาจุดเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
ท่านผู้ชม
เอาได้กินถูกด้วยอาม ได้กินถูกได้กินถูก
ได้กินธูปแล้วเขาบ่ทันได้จุด
เออ ได้กินถูกได้เยอะต่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยค่อยมาดูตามจุดตรงนี้ท่านผู้ชมเนาะค่อยดูตามจุดต่างๆนะครับเดี๋ยวจะขอเช็คก่อนว่ามีอะไรเอ้ามีเงินตัวนี้
อืม โอ้ย บ่ได้ บ่ได้เตรียม
เอามีเงินจักบาท
ฝ้อยเตรียมไม้กวาดมาเลยครับท่านผู้ชมเลยเพราะว่าบ่ฮู้ว่าสิหกหกปานนี้
เฮ้ย
ฮะบ่กอกโล้นบ่
เงินหกบาทอ่ะ
บักกอกโลน เงินหกบาท
เงินหกบาท หกบาทกองละสาม กองละสามสองกอง
อืม
หกสามสาม
อืมสามสองหก
กองละสามสองกอง
หกบาทหกกับมันละ
อืม
อืม
กองละสามสองกองหก
อืม
มันมีสองเด้
สามสาม
หกสามสาม
สองกอง
สองกองหกสองสามหกสามสอง
เออ
อ่าเป็นไปได้ก็เป็นความเชื่อ
หรือหกสามสาม
เออแม่น
ส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
มันปะ
สามสองหก
โออา ใส่เทียนกับนี่ตัวนี้
เอา
เอา
อืม
มันเด็กใส่เทียนกับนี่แม่นแม่น
นี่ท่านผู้ชมใส่เทียน
เออ
เคยเห็นใส่เทียนใส่เทียน
โอ้บ่ได้มีไม้กวาดพยังมาทำความสะอาดนะเพิ่น โอ้นี่มีมีห้อยคนมาปงขันหาอยู่อามมีคำหมากคำพูอยู่ เอาอาม
อ่า
อิหยัง
บ่แม่นตัวเลขบ่นี่ ผู้ใดมานี่ไว้ฮึ
เป็นมา
ไม่หยัง
บ่รู้แล้ว เรียนก่อนไหมล่ะ
เรา
เออ
คือถ้าเจออะไรจะจะจะไม่ค่อยอยากจะทักนะ พยายามจะนิ่งๆไว้แล้วนะครับผมนะ
บ่นี่แม่เอาเห็นเป็นตัวเลขมันอยู่นี่แม่นี่แม่
เตียงเข้าไป
อยู่ไปตองแหงนี่แม่
นี่เพิ่นมาเลี้ยงข้าวหมาก
ฮะ
โอ้โหท่านผู้ชม
อีหยัง
กิ่งไม้หล่นอย่างแรง
เอาสิเบิ่งเลขก็บ่ได้เบิ่ง โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเบิ่งกันเลยห้องเอาไว้
หึ
เดี๋ยวจะมาส่องเบิ่งว่ามีว่าพี่เด็กเดี๋ยวจะมาเบิ่ง
เอา นี่แล้วเดี๋ยวเอาเดี๋ยวจังค่อยมาเบิ่งนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปจี้บอกบอกเอาเบิ่งก่อน
เออ
จี้บอก
แสดงว่าเพิ่นว่าไหนเบิ่งเพราะเสียงตุ้มๆต่างๆว่างั้น เอาจุด อ่ะมาเตรียมเตรียมของก่อน
นี่มีใส่เทียนอ่ะ
ไปคอยขอลา
อืม เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม
ฮะ
เดี๋ยวอันไหน
อืม
อ้าว
เนี่ย
ว่า
เห็น
เอาคือเป็นเลขแท้
เดี๋ยว
นี่นี่
นี่ ท่านผู้ชมเห็นไหม
เนี่ย
คล้ายๆที่เป็นสนิมขึ้นนะอ่ะ
เออสาม
อาเลขเลขสนิมขึ้น
โอ้ สนิมก็เป็นเลขได้ด้วยนี่นี่
นี่
อืม
เลยคุณแม่เบิ้ล
โอ้ท่านผู้ชม เป็นสนิมอ่ะ
เอ้า
ตัวอะไรล่ะ
เลขสองสี่แปดบ่นี่นี่จังไหน
เออแมนยูอา
แม่นบ่
ท่านผู้ชมครับจู่ๆเห็นเลขตรงนี้ครับท่านผู้ชมเป็นบังเอิญมากๆเลยนะครับผมนะ
รุด อืม นะครับท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนผมเห็นเป็นสองสี่แปด
อืม โอเคเป็นสองสี่แปดที่กันนะวิน
อืม นะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ
อ่าเห็นปะ
อืม
ในการรับชม
ซุ่มไปดี
นะครับท่านผู้ชม
ใช่ล่ะปัดต่อยซุ่มพอเห็นมาที่นี่
เห็นบ่ นี่
เห็นปะ
นี่ เจ้าเจ้าซุ่มไก่แห้งโพดมันเลยบ่เห็นนะครับท่านผู้ชม
อ่าเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
อืมสองสี่แปดอ่ะ
อืม
ครับท่านผู้ชม
โอ้
อืม นะครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมแสดงว่า เพิ่น
สองสี่แปด
อืมครับ
พอจำ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไป เดี๋ยวมาขอกันท่านผู้ชมขอขอต้องเลยเริ่มตั้งกล้องเลย
พอจำชาวบ้านเพิ่นบ่ได้มาทำความสะอาดบ่คือหกอะไรนะ
นะ
นี่นะคะ
อืม
มาขอจบขอหลัก
สองสี่แปด
กับศาลเดี๋ยวผมขอดูดูข้างหน้าก่อนนะ
ตามนั้นนะคะท่านผู้ชม
ขอดูให้ทั่วถึงก่อนครับ
นะครับท่านผู้ชม
ดูให้ทั่วถึงก่อนนะครับ เดี๋ยวเลยเอาพี่ตกใจ
บัวก็ตกใจเบิด
ฮะ โอ้สูตรโตมาแต่สิมาตั้งตั้ง
ฮะ
อ่ะ
ถึงก็บอกกัน
ดึงบ่บอกกัน
เออ ไอเตรียมเตรียมธูปเทียนกราบไหว้เพิ่น
เนี่ย
ขอขออนุญาตนะครับ
โอ้ยอวิทเสียว
อ๋อ
ไปไป
ไปแล้วค่ะท่านผู้ชม
โอเคครับ
ไปนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปเตรียมสิ่งของกราบไหว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม
ค่ะสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
ทุกช่อง
ทุกท่านนะครับผมนะ
สวัสดีทั้งสามสี่ช่องเลยนะครับ
ทุกท่านอ่ะ เอฟซี
ครับผม
สวัสดีช่องหนุ่มอ่าพ่อทองแหล่ด้วยนะครับ
ช่องนะครับเนาะขอต้องแลรายงานตัว
อืม โอ้
สวัสดี เอฟ ซีทั้ง
ไปเลยได้ตาม
ช่องหนุ่มอาร์มช่องป้าต่อยด้วยนะครับช่องพ่อทองแหล่ช่องมาวิน
นะครับ
Channel นะครับผมทั้งสี่ช่อง
ไม่ไม่ผมติดไม่ผมไม่ติดอยู่นะโรเทสโรเทสโอเทสโอเคนะครับ
ค่ะ
อืม กินประมาณนี้ โอ้ยบรรยากาศว่างเว้ง
เอ้ย
ฮะ
นี่
เอา
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเปิดไมค์เช็คตัวกันครับผมย่านท่านผู้ชมว่าได้ยินเสียง
ไม่วะ บรรยากาศว่างเว้ง เปิดไม่ไป นะครับท่านผู้ชมนะครับคือผมสำรวจดูเลยนะครับท่านผู้ชมนะที่ แล้วแล้วก็มีเมื่อกี้เห็นเราเห็นเลขโต๊ะเนาะ
แม่น
เดี๋ยวตัวไกลๆเห็นเลขสองสี่แปดก็เห็นเลขสองสี่แปดแล้วก็มาวินตรงนั้นเดี๋ยวเขาไปส่องดู
มองเสียบอันนี้อยู่ไส
เพราะว่าให้สังเกตดูนะว่า เอาวิน ที่เราที่เคยมาถ่าย
ปองนมปองนมก็ได้เยอะต่อยนี่
ท่านผู้ชมจำได้ไหมที่ผมเคยมาถ่ายแล้วก็ส่วนใหญ่
เสียเลย
ที่เลขเพิ่นจะเข้าเนาะจะเป็นเลข ใบตองที่เพิ่น
เสียงเสียงก็จังคนกลอีหยังเนี่ย
หาอย่างเงี้ย
อาเมียขาวขาว
อืม
แต่วิน
นี่ไส
ผมมีเด้
บ่เห็น
ที่ผม
เขาต้นไม้บ้างหันนะท่านผู้ชม
ไม่มีนะท่านผู้ชม
เฮ้ยเฮ้ยเอาตาฝาด
ฮะ
คนไม่ได้
มา
เอาเอาเอา
โอ๊ย
เอา
โอ้ยมาหัวเลยฮะ
โอ๊ย
โอ้ย
โอ้ยมือเปียกกล้วย
กล้วย
โอ
โอ๊
้
โอ้
ย
ย
ท่านผู้ชม
เปียกกล้วย
อ่าแม่
เรียกกล้วยกับมือเนาะ
เออ
นุ่มอามมุน
เที่ยวเป็นไปได้ด้วยล่ะ
มือเปียก
โอ้
เปียกกล้วยอะท่านผู้ชม
โอ้ยเนาะ
กล้วย
เปียกกล้วย
กล้วยน้ำว่าผู้ใดเอามาถิ่มนี้
อืม โอ้ยมันหาว่ากำดักกันไปทัวโอ้
กล้วย
โอ้ย
ยเนาะ
มา
เปียกกล้วย
อืม
โอ้ยถอยหลังไปมือน
โอ้ย
กล้วยเปียก
บอกว่าบางหันก็เห็นว่าอีเห็นอีหยังเล่นเบิ้งต้องเบิ้งนะ
อืม
อืม โอ้ยเนาะเห็นกันไปทัวบาทเอาวินบอกว่างไว้
โอ้เบิ่ง หน้าเบิ่งหลัง
บัว
กินกล้วยกับทิม
แสดงว่ามีกระรอกกระแตมากินกล้วยแล้วเอา
โอ้
เพิ่น
กล้วยเพิ่นเอาเขามาไหวเนาะ
หงายหลังเลย
แม่นที่มาไหว้ปู่แหม
หลังเลย
เดี๋ยวว่างนะอ่ะมา
ได้ยินเสียงอยู่นะอ่ะ
นี่แล้ว
ได้ยินเสียงด้วยนะครับท่านผู้ชม
ก็แกก็แกก
บักกอก บ่แม่น
อีหลีดิ
บ่แม่นประกอบโลนบ่
บักกอกหลายปลาเนี่ย
เออเออเออแมนยูบักกอกหลายท่านผู้ชม
ประกอบซุป
บักกอกหลาย
ประกอบซุปโลนเอ้า
นะครับเฮ้อ อ่ากำลังจุดเทียนเทียนล้มได้บางหัน
โอ
อาม
ท่านผู้ชม
อาม
เบิ่งกล้อง
แป๊บนึงนะ
ใคร
เฮ้ยเอาวินเห็นอยู่เห็นอยู่เห็น เห็น
แม่นวะ
แมน เห็น
ชุดขาวเลยเด้
ว่าเป็นยัง
เป็นผู้เฒ่าซับไม่ก็เฒ่า
ใจเย็นใจเย็นเอาวินเขาใจเย็นเอาเอามา
เขาต้องแลเห็นบ่บ้าง
บ่
ใจเป็นยังไงเลยเอาวินเป็นยังไงเลย ปาด เอาวินเดี๋ยว
คล้ายๆผู้เฒ่า
ตาฝาดบ่
ซับไม่ก็เฒ่า
บ่ฝาดอาบ่ฝาด
ชุดขาวเลย
ผมเห็นท่านผู้ชม
ชุดขาวได้บ้างน่ะ
เห็นดีๆอา
เอา
บ่เป็นยังอาเดี๋ยว
พระพระเอายางไปเบิ่งไหมต้นไม้ไหม
โอ้ยบ่ต้องไป
ไปเบิ่งบ่ไม่หยังบ่
เอา
บ่ต้องไป
มาไหวจะควัน
อีหลีบ่
มามาขอเพิ่น
มาวิน Channel มา
เอาใจดีเอาวิน
มัน
สงสัยบ่อยากคนมาแกล้งซะนี่
เดี๋ยวก็มาเก็บไปเบิ่งเอาไปเบิ่งกันเดี๋ยว
เตือนเตือน
อยากคนมาแกล้ง
เอาวินเบิ่งนะไฟฉาย นี่ยังบ่ นี่ยังบ่ เดี๋ยว
อืม
คือผมไม่รู้ว่ามีคนมาแกล้งหรือเปล่า
นะครับท่านผู้ชม
วิญญาณเขาอุ้มอยู่นะ
แม่น
บ่มีเด้อ บ่มีดอก
เอาเอาไม่หยังไม่หยังอาม
อิหยัง
ฮะ
จับได้เอาจับได้ดีจับได้ว่าคะเนี่ยจุ๊บมันนึงนะ
เอา คือบ่เห็นหยังบ่เห็นหยังนี่ก็ยังสิมาจับดากเจ้า
จับดึงกางเกงไปจับดักดึงกางเกงบ่พิษดึงกางเกงแล้วบ่คะนี่ดึงส่วนน้ำเนี่ยดึงแบบนี้เลยดึงสีเลยบ่คะนี่
โอ้
โอ้ย
เอา
เออ
เออ
นั่น
ฮะ
โอ้สีรอดมาแล้วมั้งเฮา
ฮะ
ว่า นี่บางไหนบ้างเรานี่ ผู้ชม
ไปไป
เอ้ย
ไปไปจุดธูปจุดธูป
มามา
ผมไม่เห็นเลยอ่ะ
บอกเก้ากันก่อน
บ่มีหยังเลย
บอก จุดธูปบอกเก้ากันก่อนอัน
ผมไม่เห็นเลย แต่ว่าดึงดึงกางเกงทีละเขาจำได้ครับว่านั้นปุ๊บอะชุบทีได้ดู
เออ
อืม
แบบนี้เลย
เดี๋ยวช่วงบุขาได้ครับเด้อปูตาปูขามา
อ๋อ
นี่เอาที่ครับเจอของ
อืมลูก
โอ้ย
จริงเนี่ยแบบนี้
ขอโชคขอลาภนั่นล่ะ
ท่านผู้ชมครับ
ถ้าเอฟซีเพิ่นมา
คือผมมาถ่ายทำคลิปท่านผู้ชมนะคือเราต้องสำรวจดูก่อนว่ามีคนแกล้งเราหรือเปล่านะครับมีคนแกล้งเราหรือเปล่าเราต้องสำรวจดูดีๆ
บอกว่าอย่าไปเลย
เออ
โอ้ย
เดี๋ยวหันใจก่อนนะ
เออ
งาน ว่าอาย ของตัวเด้อไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับท่านผู้ชมไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะของแบบนี้นะไม่ใช่มาเล่นไม่เล่นนะนะครับไม่ได้มาเล่นเล่นด้วย
โอ้ยอาม
อ๋ออ่ะ
อามหายใจแห้งไง
เฮ้ย
หืม
ไม่ยังพอต้องเลย
มันเป็นยังไงล่ะ
ปู
ก็ไปอยู่หัน แล้วไปยิ้มใส่พอท้องเลย
อืม
เอา
เป็นปู
มา
เอา
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอาบอกคนมาวิทยา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ตาเอ้ยมื้อนี้ลูกหลานทั้งสี่ช่องกะได้เดินทางมากราบคารวะ ปู่ตาซึ่งเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีอิทธิฤทธิ์หูแก้วตาทิพย์ มื้อนี้ลูกหลานนุ่มอามคนเดิมมาวิน Channel พ่อทองแลคนเดิมป้าต่อยคนมีเส้น ซึ่ง เป็นผู้ที่เสียมั่นเสียถือนับถือปู่มาโดยตลอดและก็ได้
ใช่ เดี๋ยววินเสียว เดี๋ยวมาเสียวเลยเดี๋ยวมาพอพอพอ
มื้อนี้ลูกหลานก็ มาขอแนวทางมาขอโชคขอลาภเพื่อไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทางบ้านขอให้ปู่ให้ได้โชคสามโตตรงๆเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ได้ไปฝากไปตอน เอฟ ซี สุผู้สุคนด้วยเถินสาธุ
สาธุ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 เด้อ
เลขก็อยากได้ บ้านก็อยากกลับ
ร้านก็ย้าน
เฮงรวยๆ
อืม
สวยงามๆ
เลขก็อยากได้บ้านก็อยากกลับ กลับเนี่ยบ้านไปไฟดับ หุงข้าวกินไม่ได้จ้อย
เอา
หือ
ไหนแม่งไม่เจ้า
กินข้าวไปนี่
ฮะ
หุงเขากิน
กินข้าวไปนี่
ว่า
บ่ฮะ
ว่าได้กินข้าวเด้
หุงเขากินบ่ได้
บ่ทันได้กินข้าว
เพราะว่าไฟมันดับ
ให้ดับ
เมียน
อ๋อ
เมียนไฟบ่ดับก็กินบ่ได้ข้าวสารเบิด
เนี่ย
เออแม่นอยู่
โอ้
อืม
มาเดี๋ยวยังเพลง อุ๊ยตายถึงนะจออีเดี๋ยวเอาดึงจางแห้ง
อืม
ดึงหรือหรือว่าถ้าอธิษฐานว่า
บ่แม่นอันอันอันงาไม้ของกางเกงบ่
คิดเออเอาไปคิดวิจารณ์หน่อย
งาไม้เกี่ยว
อืม
อ่ะเพราะว่ามันไม่มีน้ำขัดเข่า
แหม
เป็นไปได้เบิด
เออ
หรือว่าน้ำขัดเข่าดึงเข้า
งาไม้ของ
ก็เป็นไปได้ถือว่าไม่ต้องคิดอะไรมากมาย
อืม
คิดว่าน้ำ
อ่ะ เฮ้ย ไม่อยากว่า อ่ะ
เอาวินเอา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 วินส่องไฟไปส่องไฟไปได้วินส่องไฟเลย
อ่ะ
ไม่ได้ยิน
ส่องไปเลย อยู่หลังรถอะวิน
เดี๋ยวไฟไฟ
เห็นหลังรถแบบแบบงานเขาอยู่ เห็นเลย
เห็นหยัง
เห็นงานเขาไปหลังรถขาวขาวจุดขาว
หือ
ไฟ
เห็นเลย
เบิ่งในกล่องบ่
อืม นั่นนะ
เออ ไส
หมอนี่คือตาดี
โอ้ตาดีเนาะ
ไม่เป็นยังอันนี้ไว้ไม่มีอะไร ถือว่าไม่มียังเกิดขึ้นเดี๋ยวเขาติด เขาเพราะว่าบางทีเนี่ยคิดว่าอยากทัก นะครับบางทีคิดว่าอยากทักนะครับผมนะ นะครับ เอ้ยเขาขยับไปหรอบางหัน
บัว
บ่
เอา
เอาบอล
เชิญท่าน ขอเป็นสามไม้
โอ้เลี้ยวขึ้นไปจั่งซี้จั่งคนโผล่เบิ่งมีแต่หัวออกมาน่ะ
เรื่องต่อไปเจ้ากับที่ไปทัวร์อืมระวังเจอของจริงด้วยเจ้า
โอ้ย โอ๊ย
ออกมาแล้วครับ
หมายเลขครับ
เอา
หมายแรกท่านผู้ชม
ตัวไหนตัวไหน
หมายเลข สองครับ
หมายเลขสอง
หมายเลขสองครับผม
หมายเลขสองครับหมายเลขสอง
หมายเลขสอง
หมายเลขสองนะครับ
สองนะ
นานๆทีนะครับหมายเลขสองเลขเซียมซี่ปูตานะครับท่านผู้ชม
สองหรือเปล่า สองครับท่านผู้ชมหมายเลขสองนะ
หมายแรกหมายเลขสองเอา หมายเลขหมายเลขสองล้วนลงลางผมได้ยินเสียงเอียงห้องผู้บริหาร
ได้ยินเสียงปะ อืม
หมายเลขเอ้า เลขสองอีกแล้ว หมายเลขสองครับท่านผู้ชม
นะครับ
หมายเลขสอง
เออหมายเลขสองเลขสองเองนะครับท่านผู้ชม
หมายเลขสอง
สองสองครับ
สองสอง
ได้ยินเสียงอยู่เลยอ่ะ ก็เป็นอย่างก็เป็นอย่าง
เอา ในที่สาม อันว่าเก้าก็หกทุกหลังได้ท่าน
อืม
เห็นบ่
ใช่ล่ะ
พูดเลย
อยู่ไสน้อพุ่น แม่เขาไปเอาแม่วันที่
เออมาวินเจ้า ผู้น้อยๆ
ดาวิน
ผู้น้อยใหญ่เติบ
เห็นปะ
เห็น
เห็นอยู่ในใน
นั่นผู้น้อยๆหมอบเข้าไป
โอเคสองอย่าง
เป็นเป็นเก้าหรือหกพอต้องเรียนเราเล่าท้ายไปบ้าง
เอ้า สองอีกแล้วน้องบาม
เอา
ตองสอง
เอ้า
คือเบิ้ล
เป็นไปได้ยังไง
สองสามโต
สองสองสอง
ตืดตืด
คือว่าจังสัน
คือว่าจังสัน
นี่นะท่านผู้ชม
ปาติโท
อึ่งเลยดิ
นี่นะ
สองสามโต
บ่เคยพอของจริงเทียเด้
นี่
บ่
พอต้องเลย
เจ้าเด็กที่แบบนี้สิเป็นเลขรางวัล
อึ่ง
อืม
เลขแบบนี้
อืม
สิเป็นรางวัลไง
อืม
เป็นไปได้นะครับท่านผู้ชม
ของท่านผู้ชมเจ้าที่เป็นของไผ่นะครับท่านผู้ชม
โอ้ตองสองเด้อ
พอต้องเลย
ขอให้โชคดีนะครับเนาะ
พอต้องเลยจำได้บ่เลขอ่าปีนี้นี่เลขเลขเป๋าออกดูเด้
ครับ
บ่ว่าสิเป็นหนึ่งหนึ่งบ่
ครับ
หนึ่งหนึ่งหกหก เจ็ดเจ็ด
อืม
อืมนั่น
บ่แน่เด้งวดนี้สองสอง
บนนี้
อืม
สี่สี่งวดบ่หันสี่สี่เห็นบ่
สองสอง ครับผม บัดที่นี่
ท่านผู้ชม
สองศูนย์สองก็ออกมาแล้วบ่
แมน
สองสองยัง
มีโอกาสเป็นไปได้นะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
เอาเลยท่านผู้ชม เรียกขึ้นเลยนะครับเด้อ อ้าปูเอ้ย
ไป เดี๋ยวหันกล้อง
ตองสองท่านผู้ชม
เดี๋ยวกลับกล้อง ไปดูกันเลยเลขธูปครับผม
อืม
มาท่านผู้ชม
ไปนะครับท่านผู้ชม
ไปเบิ่งเลขทูปน้ำกัน ช่องของเราไม่ได้เดิมตองสองพอนะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิกตลาดมา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเลขทูปนะครับท่านผู้ชม
เลขเรื่องที่ตองสอง
เลข
สองสอง
เซียมซีเมื่อกี้ตองสองนะครับ ตะพัดผมเห็นขีบมาเลย
เฮ้ย
เอาเบิ่งเลขธูป
พอต้องแล
ยานได้อยากออกไป
หัวตะพ่อตองสอง
ตองสอง
ครับ
อ้าวเลขธูปไหม
ตองสอง
คือตึงเนี่ยเลยหัว
เลขทูป
เอาเอาเอา
เอ้า
เอาเบิ่งเด้อ ขอต้องแล้วขอเบิ่งก้อนมู
เสียงยัง
อีหยังกำลังสิเบิ่งเลขธูป
ก่อนพาหรอก นี่ครับ
มันหนูอ่ะ
สี่หนึ่งหกครับ
โอ้ยตกใจเบิดเลย
เรียกทูป สารผู้ตาสี่หนึ่งหกครับท่านผู้ชม
ไม่เป็นไรครับ
สี่หนึ่ง
โอ้
คิดว่าหนู
หกอัพ
กินไม่ไปกินอะไรมันอาจจะหมุนไปไหม
มาแล้ว
เออ
กดจนป้อนไหมสิไหม
เจ็ดสี่
อืม
อืม
สองสอง
ไปไปเบิ่ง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 เลขถูกกัน
นี่นะคะท่านผู้ชม
นี่ครับเด้อ
สี่หนึ่งหกหรือว่าสี่เจ็ดหกเนาะค่ะ
เห็นปะ
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
สี่หนึ่งหกครับผู้ชม
วาย
โอ้สี่หนึ่งหก
อืม
นะครับท่านผู้ชมเลขทูบหนึ่งกับ เจ็ดพี่น้องกัน
นั่น
หกกับเก้า ตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม
มาวินเรากับ
เดียวกันปะ
อืม
พ่อแล้วครับ
ครับตามนั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม อ่ะตามนั้นนะครับโอเคนะครับ
เอาเอาเอา
ท่านผู้ชมโอ้โห
อาม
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 เดี๋ยวนะ
อามยัง
พ่อบัตรที่
เฮ้ย
อามยังมั้ง
โอ้ย เก้าอี้
คือ
ฮะ
ผู้ใดไปทุบอามบอก
ปัญหา บัวจับ
คือมาสี่ที
จับไปฉาย
เฮ้ย
กำลังเบิ้งอันนั้นนี่ไหมกำลังเบิ้งไอ้เลขถูกอยู่ไหมพอต้องเลย
มาเบิ่งต่อ จะตื่นจะถ่วงผู้ขาครับให้เบิ่ง
คนลุก
เดี๋ยว
ผู้ขา
อาม
เบิ่งจะก่อนนะครับเนาะ
ตกใจเลย
ที่ที่ที่เอาไปเห็นเลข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 อยู่มอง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 
อืม
มองให้แม่น
คำถามแม่
มาวิน
นี่
อ๋อที่มัน
นี่ เออเออนี่นี่ นี่
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
นี่มองมองขั้นหาเลยข้ามาข้ามผู้คน
บ่อยากเนี่ยยังเลย
อุ้ย ศูนย์เก้าเก้าเกตบ่อำศูนย์เก้าเกตบ่
แต่ว่าศูนย์
นี่ศูนย์ห้าเกต
ศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดเ
เป็นไปได้นะครับท่านผู้ชม
หรือศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่ง
นะครับเรื่องที่ว่า
แสดงว่าบ่ฮู้ว่าผู้ใดมาเขียนตัวเฮาไว้เด้อนี่คือว่า
ศูนย์ห้า
บ่แม่น
จังซี่นี่มักมักออกนำ
เจ็ด
มันเคยเห็นแล้วอาวิน
นี่อาม มักออกเด้
ศูนย์ห้าเจ็ดหรือว่าศูนย์ห้าหนึ่ง
คือ คือว่าไงเคยเห็นแบบนี้มาแล้วแล้วก็เข้าคอมนะ
เออ
ท่านผู้ชมคนไหนที่เคยติดตามนะจะรู้เลยว่าว่า ถ้าเคยเห็นเหล็กอยู่ใบตองแต่ดังเดิมที่ผมเคยทายเนี่ย
อืม
มักสีออกได้เข่าได้นะพอ
เอาเลย
เอา
เนาะ
บางคนตรง
พยวิน
เออ
แม่น
เห็นเป็นอีหยัง
บาง
อีดี
ก่อ
คนตรงผ้าหวาน
ฮะ
เป็นเป็นศูนย์
กันก็
ศูนย์ห้าเจ็ดหรือศูนย์เก้าเจ็ด
เก้าศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ด
แม่น
บางหันเขาประจำนะครับแล้วบางหัน
อ๋อศูนย์เก้าเจ็ดหรือศูนย์ห้าเจ็ด
ตัวห้านี่เป็นเก้าก็ได้นะครับท่านผู้ชมเป็น
ท่านผู้ชมครับนี่แหละครับผม
โอ้ย
อะไร
งาน
อะไรอีก
พากันอยู่กันกัน
เรื่องเข้า
อะไรเหรอ
มาบอกบอกบอกมา
โอ้ย
โอ้
เก้าคนเลยก็มาเบิ่งเรื่องทุกล่า
โอ้
โอ้ยตกใจเลยนี่
อ๋อขนลุกท่านผู้ชม
โอ้
โอ้ย
ฮะ
คือคือคือผมทำ
นี่แล้ว ผมว่าลอยคนนี่
โอ้ โอ้
เนี่ย
แม่นเลยเด้นี่
หลังคาไหม โอ้ย
มารักคนอี
มาเด้อดอนปูตา
เอา
ลูกหลานมาขอโทษ
เนี่ย
เอาไม่ไม่เอียงนี่คือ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 ตัวเลขแท้
ขอลาภไปเรียกที่ทวงเด้ อ ขอโชคขอ
มาวิน
นี่ไหม
ลาภขอสามตัวตรงๆ
เฮ้ย
นี่ไหม
เลยเด้อปู
ติดต่อไหม
แม่น
ลูกหลานไปขึ้นไปมา
ท่านผู้ชม มาเบิ่งต่อไหมกันนะมาวินว่าคือคือเป็นไผ
โอ้ งาใหม่คล้ายๆตัวเลขได้พอต้องเรียนนี่เป็นเป็นเจ็ดหาเก้าได้นี่
ห้วย เอาเรื่องงานนี่แบบนี้นี่
นี่
มิดมิด
อ้าเปลี่ยนเนาะ
โอ้ท่านผู้ชม
ดูนะท่านผู้ชมบริษัทเราไกลๆ
จู่ๆมีมีมีหญ้าไม้มา
หืม
นะ
มาหัก
เออก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ธรรมชาติ
เจ็ด ห้า เก้า
เก้า นะเอา
อืม
เฮ้ย
นะครับ
อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดเลยเนาะ
มันสี่ตัวหรือสามตัว
เอา
เบื้องขังเด้อ
เอาทางนั้น
เจ็ดห้าเก้า
เอา
มันมีไหมอีกเรื่อง
เอาไม้ตัวนี้เป็น
จัก
เออเป็นซื้อคิงนิ่งเป็นหนึ่งหนึ่ง้
โอ
อืม
นี่นะ
สี่เจ็ดเก้าแล้วเป็นยังอีก
โอเคท่านผู้ชม นะครับ
เป็นหนึ่งคือเกียรติเกียรติตี
ตามนั้นเนาะ
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการ
ลังกาบ่
เป็นความเชื่อส่วน
รับชม
อืม
บุคคลโปรดใช้
หรือรับฟังระเบิดเท่านั้นท่านผู้ชม
โอ้
วิจารณญาณในการรับชม
นี่นะครับเด้อนี่
อืม
บ่ต้องเรียเห็นเจ็ดห้าเก้า
ทางช่องเสนอเป็นแนวทางเนาะค่ะ
เจ็ดห้าเก้าสองเอานี่คือบ่ต้องเรียทวง
อ๋อ
นี่นะครับเด้อ
อ๋อ
ครับ
เจ็ดห้าเก้าสอง
นี่ล่ะแต่ละคนก็เห็นบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ
นี่
อืม
ว้าย
เฮ้ยเอาฮะ
งานนี่ที่นี่ระวังเด้อทางมันมองพอต้องเรีย
เอา เฮ้ย
โอ้ย
บ่กล้าไปเลยบ่หัน
โอ้ย เออ
บ่หันแล้วนะเฮ้ยจังอยู่ไสบ่หัน
โอ้ยพูนดังอยู่ทางพุ่น
ชม
ทางสังกะสีแหม
เบิ่งกันนะ
โอ้ยข้อยก็ย้านเหมือนกันเด้อ
เออ
อืม
เออ
ต้นไม้หลาย
โอ้ยไฟไฟผมกับสิเบิดแล้วครับนี่
ไม่ใช่เป็นอย่างนี้มากนี่
ไฟไฟกับสิเบิดแล้วพอทั้งเลย
ที่ว่าเขาต้องเรียไป นอนสลบกับผู้หันตัว
โอ้ย
ว่าเดี๋ยวก่อน
อืม
ท่านผู้ชม นะครับที่ว่าดังๆปังๆบ้างหัน
อืม
เออดังๆของก่อนไปทาง
ตรงปลวกตรงนี้ผมเห็นคล้ายๆเป็นเกล็ดๆนะครับท่านผู้ชมนี่ อืมไม่รู้ยังไงนะครับนี่ มองปลวกเนี่ยครับนี่เป็นคล้ายๆเลขเจ็ดสองตัว นะครับท่านผู้ชม อ้าวเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม ไปนะครับเดี๋ยวก็จะได้กราบลา
ป้าบุญยอม
อ่าปู่ตาไปแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ไป
ก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
บุรีรัมย์
สุขภาพแข็งแรงโชคดีร่ำรวยปังๆทุกท่านทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะได้กราบลาปู่ตาไปแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับโชคลาภจากปู่ตานะครับ ดอนปู่ตานะครับสำหรับคลิปนี้พีนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับพ่อทองแหลกคนเดิมหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนส์ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคดีแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดี